Could send driver's Wonderful. you out post Not problem. on haste? the a cab post Not a problem. A the way. <Wonderful. S 2> เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA ไฟกับเทเบิลกันเนี่ยแต่ลุงเทเบิลหัวรานนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำารกิจเทเบิลกันแต่ว่าผมเรียกทแท yeah, ็กซี่ละมาโอเครอก่อนแท็กซี่รอด้วยขี้เกียจขี่รถนะไปเลย let's go skip ไปด้วย เดินทางแบบฟาสต์ทาวเวลนะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้นะว่ามีวิธีนี้ขับรถกอดจะไปถึงแต่ละที่อ่ะเวลาข้ามแบบวันเนี้ยโอ้โหนานแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วนะเหล่ลมีคนอยู่บ้านไหมเชเวอร์เชเวอร์เป็นอะไรเหรอเชเวอร์มีอะไรเชเวอร์เป็นอะไรเชมีปัญหาเหรอ แช่เห um, yeah, มือนเฮ้ยเป็นอะวะจะบอกนะว่าไปขับรถไอ้ไอน้นี่อะรถเคนอะโอ okay, เคปิดเสียงก่อนแล้วกัน on, ดูนว่าการที่เรามาอาศัยกับเพื่อนของฟลอยนะีจะมีปัญหานะใช่ไหมฟลอยใช่ไหมเ <laughs> พื่อนเรา เชื้อบไฟแดงออกหัวแล้วขับรถอะไรมาเนี่ยไม่จะไม่ชนแล้วนะเมื่อกี้เดีดูเหมือนว่าเราจะต้องไปทำงานนะทุกคนชื่ออะไรนะตัวเนี้ยชื่ออะไรวะเวียดอ๋อแสดงว่าไอ้เพื่อนคนนี้ชื่อฟอยนะฮะทุกคน ใช่ใช่ชื่อฟอยแล้วก็คนที่พาเรามาชื่อเวดนะเนี่ยคนเนี้ยโอ้ยอย่าลือมดูตัวทีเล่นโรสัพท์เพิ่มไปหน่อย <c oughs> อีกหนึ่งไม้ใกล้ๆเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปแต่ที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะไม่มีอะไรนะช่องนี้ <c oughs> เล่นไปเรื่อยนะคิดอยากจะทำก็ทำ ไปถึงแล้วตอนนี้มุมนี้เขาสวยเลยปาดซ้ายปาดหัวโอ้โหไม่ว่าจะฟลดว่าพี่ดอมแทกอะไรวะเนี่ยภาพพวกสวยสวยเนาะอันนี้เป็นตัวเออเอ็นชานนะทุกคน รู้สึกว่ามันจะทําภาพไม่ดีขึ้นนะแล้วก็โหลดหน้าเมนูไวขึ้นนะโอเคมาถึงแล้วไปจอดรถถึงแล้วเขต้องเข้าไปรายงานตัวหรือเปล่าเนี่ยโอเค ชิบหายแล้วแปไม่ได้มีอะไรข้างในอ่ะไปเข้ามาได้ด้วยเหชิวเออร์คอเวอร์วดมอสบราล์วเหรอเข้าไปไม่ได้นะทุกคนมันบอกต้องให้เราอยู่กับฟลอยนะ ไม่รู้ว่าฟอร์จะพาเราไปทำอะไรนะทุกคนรู้แหละก็รู้แหละเล่นจบนะ้วสบายกันจังเลยฮัลโหลคุยไม่คุยด้วยไม่ได้หรอกกดีไม่ได้ถ้าจะไม่เบียดภารกิจนี้น่าจะให้ขับเคนหรือเปล่าใช่ไหมน่าใช่แหละ วิ thing, have have you and ride you the and ่งได้เด ah ิมม so ันช้าทุกคนก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับช่องใหม่ด้วยนะฮะช่องน้องใหม่นะเปลี่ยนชื่อเป็นสิบรอบแล้วคลิปยังไม่ลงเลยโอเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเพื่อน ไม่สวยวะเอฟเฟกมีพบเกือบทุกอย่างอะ <c oughs> สมจริงเกินไม่ไม่อยากนึกภาพไอ GTA ห<ว> <ไป S 1> เลยอะทุกคนมันจะสวยแค่ไหนคุณคุณขับรถเหรอเชไม่ฝอยเป็นคนดูต้นทางนน และเราเป็นคนขันนบอโอเค้ยยกเทนเลอร์ถามว่าขับยากไหมถ้าใจเย็นมันขับไม่ยากเลยนะแต่ผมค่อนข้างใจร้อนเน,นีนนนนไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทำเทเลอร์เหลือหรือเปล่า เสวยมุมนี้สวยเป็นไรวะพอดีเชไปเลยไปเลยปกติมันต้องขับท่อนหลังใช่ไหมพร้ะในการทำงานจริงๆอ่ะอ่าะต้องขับประมาณนี้ยกขึ้นให้เหนือระดับสายตานะ เพื่อให้มองเห็นเสร็จเรียบร้อยเลยหนึ่งตู้นะฮะเป็นภารกิจที่แบบอินดี้มากเลยภารกิจเนี้ยตัวเอ่อเนื้อเรื่องผมจะไม่แปลมากนะคร เพราะว่าแปลไม่ได้แล้วก็ทุกคนน่าจะเล่นจบมนหมดแล้วแหละนะใช่ไหมจบมหมดแล้วแหละนี่มันีซี่มากงานแบบนี้ <S <s หากมุนครับหากบุญหากุญหาุญแล้วเฉรีย์เรียบร้อยอ่ะเราไปขับคียนใหญ่กันเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรระเบิดอะเมื่อกี้ เพื่อนปีนขึ้นไปบนเคานะ์ต์ะเสิร์ชหาเขาเรียกอนะไรวะค้นหาหาห้องควบคุมนะเออประมาณนั้นวิ่งเหงามันช้านะต้องกระโดดไปด้วยนะไปเจอได้เวลาแล้ว

ได้สบายใจเลยทุกคนสบายเฮ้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 ยยกขึ้นสวยเชประมาณนี้ง่ายมากทุกคนแบบนี้ไปข้างไหนไปแค่นี้เหรอเช ใช่ไหอีมั้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ w h a t the f u c ม m a นตู้คอนเทนเนอร์เสียหายอะไรวะเนี่ยช่บหยใกล้ถึงแล้วนะเมื่อกี้อะไรวะ คือไปดิเ่กี้บักอะมึทุกคนหรอว่าเราเอาติดกับรถเกินไปมะเมื่อกี้ Yeah, ต้องมุมนี้แล้วกันเออตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเราจะได้ขับรถนะใช่ไหมเราจะได้ขับรถไปส่งอ่ะอ่าอีซี่แล้วแบบเนี้ยเอ ง่ายมากทุกคนอีซี่แบบเนี้ยทุกคนผมนึกพึ่งนึกออกมันมีเสียงเพลงอ่ะมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี้ยถ้าไม่เห็นคลิปนี้แสดงว่าโดนนะถ้าเห็นแสดงว่าไม่โดนนะทุกคน เชร์ Share, เรียบร้อย right, อะเสร็จเรียบร้อยถึงเวลาพักแล้วโอ้โหทำงานแค่สองอยา่างนั้นแล้วแล้วก็ได้พักทันที <laughs> พักเลยกันไปหรือเปล่าเนี่ยแชรไปตรงจุดแวนแวนถาดพอย์แวนเทสพอย์หรือเปล่า เจ๋เฮียหมดสภาพเลยเนี่ยโอเคไม่ไม่ใช่หว่ะทุกคนเดี๋ยวพึ่งลงมาใช่ไหมต้องอยู่ด้านบนก่อนเฮ้ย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 โอ้ มันน่าจะให้เราถ่ายรูปเรือก่อนนะลืินไปเลยเฮ้ยเดินดีเชื่เพราะเรามีแผนที่จะมาป้นเรือนะเรือดำน้ำอยู่ที่เรือป้นเรืออยู่ที่เรือ นู่นไงนู่นไงนี่นไงแคยยุทคามิ่าโฟนอะฮะหน้าเรือถ่ายหน้าเรือเหรอแบบนี้อา่าถ่ายการ์ดออนบอร์ด ตรงน,นี้เหรอโอเคลองช็อตแบ็คท้ายเรืออ่ะฮะเรียบร้อยส่งหารอนด่วนเลยรอนรอนนี่ไงเลขาเราฝ่ายข้อมูลโอเคเรียบร้อยอ่ะฮะไปลงไปงนั่งเราเราลงไปแล้วรอบหนึ่ง ลืมดูโอเค่อยๆลงเลยอลลันปุ่ยผิดพลาดมาชิบหายเลยเนี่ยอ่ะฮะเราลงไปเราต้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นปีนขึ้นไปทำไมนะลงไปเราต้องขับรถนะทำไมขับยากขนาดนี้เนะี่ยโอเค เข้ามอนเข้ามาเลยเทเวอร์ช้าแล้วใจพ่กหลุดแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยปิดเพยงก่อนอเชเปิดประตูตดิครับไปทางสว่างแล้วตอนนี้ เฮ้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 ยอย่าเข้ามาดิโอ้โหเฮ้เฮ้เทเลอร์้อทีเพื่อนรีบแต่วันนี้รีบไปหน่อยนะเดี๋ยวหน่อยเพื่อนเร็วหน่อยดิบแจ้าตรงไหนวะเจียกดปุ่ม E นะ ยังไงเขาขดไอ้ว่า,างไงวะไอ้สามช่างสามสามช่างรถบรรทุกอะเข,ข,ขาโค้งอันตรายด้วยนะตรงนี้อ่าขับมาไม่ไกลนะตรงนี้นะโอเคถือว่าเสร็จเร็ว มาถึงตรงนี้ก็น่าจะจบแล้วเฮ้ยเฮ้ยคุณไม่สามารถขับมาตรงนี้ได้ <c oughs> ฉันไม่เข้าใจ <c oughs> มันมีใน <c oughs> อะไรวะเนี่ย <c oughs> มีตารางกันส่งเหรอห <c oughs> ยุดเลยนี่ <c oughs> <c oughs> ชิบหายแล้วชื่มมนมากเลยทุกคนโ <c oughs> <c oughs> อเคเขาไม่สามารถพูดอังกฤษได้ เอ้เขาพูดอะไรวะเรียบร้อยเรียบร้อยฟอยโดนลุมนี่เทเร์ได้จังหวะโอเคแ่กแล้วจ้าโทษทีเพื่อนเอาตัวเราก่อนแล้วกันนะโอเคเราต้องมองหารถ นี to to ่ไงรถพนักงานไปเราต้องกลับไปอพ so, าร okay, ์ตเมนต์ของฟอยนะเออไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้โอเคเราโทรมาแล้วค şey> ุยนานไม่ได้เราจะปิดวิทยุไม่ได้อเ รถช้าเหรอเปลี่ยนรถได้ไหมชูป <c oughs> สกิดไปนิดนึงเอ้ยทำไมเลี้ยวยากจังเลยวะเน,นี้ยรถอะรถค่อนข้างชาเนะยทุกคนเอ้ยรถเปิดทุนก็เมื่อแรงนะคันนี้คันเมื่อกี้อะ เดี๋ยวนะเรามีอะไรบ้างสติก๊กเกอร์บอมแล้วก็มีเดินมายังไม่ได้ซื้อปืนเพิ่มเลยนะทุกคนเดี๋ยวได้รถที่มันแรงกว่านี้อะทำไมมันมีแต่รถแบบวินเทจวินเทจจัง่งเลยวะมีแบบรถสปอร์ตไหม <laughs> ถ้ามีเนี่ยต้องการมากเลยนะ <Fuck you. S 1> เ,อเอ้ยอะไรนะ นี่ยืนแต่ฟักอยู่อ่ะเมื่อกี้ไอ้ใครอ่ะใช่หลายอย่างเลยขี่มาดีๆก็โดนด่าทุกคนอ,อ,อะไรวะมองดูอะไรเมืนน่อกี้ดูแมอ่ะมัวดูแต่แมะทุกคนเผลอไม่ได้เลยเผลอแป๊บเดียวก็เฉลยแล้วพี่อะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตูด,ดคุ้นๆโอ้ยไม่ใช่ว่ะ Đi này im ơn say Biển lên gần đấy Thế Nhưng mà A lúc nào đấy được mi vi tư Trẻ let's go sang nắp sang ชา้ามันเดิมนะต้องรีบแนละ้วต้องรีบแนละ้<ฮ>้วโะเหมือนเด็กหัดขับรถใหม่เลยนี่รถแรงเมื่อกี้เนี่ยไอโซนนี้โซนคนรวยหรือเปล่าเนะี่ยนี่แต่รถแหลมๆเลยใช,ใช่ไหม ใกล้จะถึงบ้านแล้วอ้ใกล้ถึงอพาร์ทเมนต์แล้วอะไปเกิดที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราจะสปอนที่ไหนอะ่ะโอ้โหไกลเกินพี่น้องไกลเกินนะครับจะถึงบ้านอยู่แล้วเอ้ยจะถึงอพาร์ทเมนต์อยู่แล้วเนะมื่อกี้โอเคอย่างน้อยเราก็ได้รถดีกวรถคันที่แล้วนะ เยียป yeah. ิดไปก่อนอไหลวะเนี่ยเหล็กหุ้มหนังกับหนังหุ้มเหล็กนะเมื่อกี้คันนี้ก็เหมือน,นกันนะโอ้โหแล้วก,กระโจนทำไมเนะี่ยคลิปนี้เราจำเป็นต้องตัดไหม ลงยาวๆแบบนี้ไปเลยดีไหมลงยาวๆไปก่อนนะคลิปช่วงนี้ลงแบบเรียวๆเลยอ่ะแบบไม่ต้องตัดนะทุกคนเจอตอนนี้เลยเอกีกหนึ่งบ้าให้เจ็ดสิบเนี่ยค่อนข้างไกลเลยเมื่อกี้เราใกล้ถึงแล้วซะด้วย อ๋อนะจะขับรถแบบเอาจริงเอาจังแล้วทุกคนเสียงอะไรวะเสียงอะไรระเบิดวะตอนนี้เสียงคีย์บอร์ดรันมากขับรถไปได้ยินแต่เสียงคีย์บอร์ดะอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโทษทีเพื่อน มันเลียวไม่พ้นอ่ะมอไซค์ไม่ขีนะ่ละโอ้โหโอ้โหเสียหายแล้วเสียนแล้วตอนนี้หลบเลยเพื่อนหล,ลบหลบเลยหลบเลยหลบเลยโอ้โหถ้ามุดใต้ทองได้เมื่อกี้มุดไปแล้วนะมุดไม่ได้อะมันติด รถย้อนสอนแบบนี้ให้รถบรรทุกเยอะจังเลยเนี่ยรถรถแต่งเยอะรถสวยๆเยอะเลยแถวนี้โอ้โหไม่ไม่พ้นเหมือนเดิมอะ่เอะเฉลชาเอ๋ชู เราได้กระเป๋าเอกสารมาแล้วไม่แน่ใจว่าข้างในมันเป็นอะไรนะท so ุกคนมีเสียงเฮลิคอปเตอร์วัดีเฮ้ยโอ้โหคิดอะไรวะเนี่ยโอ้โห แล้วมันทำไมไม่ไปล้างตัวก่อนวะเนี่ยมุดท่อหรือเปล่าเนี่ยโอ้เพื่อนเพื่อนหอมชื้นเลยไหมล่ะแชเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยเอาแล้วมันทำกับของของเขาทำไมวะเนี่ย

แล้วก็เลือกจ้างบริการเนี่ยเลือเอ่อก็เรี่กอะไรวะเลือกจ้างผู้ช่วยนะการวางแผนที่ค้นเรือเรือดำน้ำก็แบบเนี้มันง่ายวะโอเค อ๋อว ah, oh, ันน uh, oh, <laughs> ี้เฮลิคอปเตอร์กับเรือดำน้ำเอ้ยจมเรือเหรอแบบนี้แล้วกันนะออ f s h o r e เจ้เจ้าไรโอ้โหน่าจะมีปัญหากันนะดูนะ ะไรทานหมดลเลยเจ้เรียบร้อยจบภริจจบภริจที่มึาเดี๋ยวอันนี้มันบ้านเรืออะไรเนี่ยโคตรลกเลยเฮ้ยพังไปหมดเลยทุกคนดืน่มวิสกี้ดื่มวิสกี้นะเร์ สเปกแล้วกันเยอะโอ้โหแค่นี้ก็เสร็จแล้วเ,เรื่องมีแบบความปี้กระเป๋าขึ้นมานิดนึง <'m> เพียงใครอ่ะเอ้าไม่ได้กดเปลี่ยนเสื้อผ้ากดกดถูกอะไรอ่ะ คิดเซฟเกมโอ้โต่มันเซฟให้เลยไม่ใช่เหรอแกเมคล์ไม่สะดวกคุยโทษทีเพื่อนขอชุดลอยๆแล้วกันนะสูตรไม่มีเฮ้ย แจ็กเก็ตก็มีไม่มีอะไรเลยมีฮูดมีแจ็กเก็ตเฮ้ยโอ้โหเท่เลยเฮ้ยลุงทีเชิ้ตอันนี้เสือ้อยืดไม่เท่ท็อปคืออะไรอ๋อถทงท็อปอย่างไนเก่งอ่ะแผนตรงนี้เหรอจังเอาอ่ะครับลุงเกิน เฮ้ยสวยวะ <c oughs> นี่ก็เทพฟอร์มช่างฮนะคุณ <c oughs> ลุงฟอร์มช่างเนอะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไม่รู้เราจะไปทําอะไรกันเรื่องไร้สาระนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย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 ดิโอ้โหทำไมทำไมทำปากอย่างนั้นอะ